ว้าวสุดยอดไปเลยนะครับตอนนี้นะตอนนี้เรามีเพชรไม่จำกัดแล้วก็เอ็มเอ็มช่วยไม่ใช่เพชรสิเรามีเหรียญและผลไม้ไม่จำกัดนะครับทุกคน ก็ แต่ผมเล่นก่อนนะครับ โอเคเราได้ลูกสล็อตแล้วนะครับ หลังจากโหลดไฟล์ที่ผมจะให้ไว้ข้างล่างนี่นะครับก็ อย่าลืมนะครับว่า เราต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับก็คือสมมุติเราอยากได้เพชรเยอะๆอย่างนี้นะถ้าเราอยากได้ผลไม้เยอะๆนะเราก็ต้องไปหาใช้ผลไม้ก่อนนะครับถ้าเราอยากได้เงินเยอะๆเราก็ต้องใช้เงินนะครับ แบบตอนตอนเริ่มมาทีแรกเงินจะเป็น ห้าพัน ทุกอย่างจะเป็นปกตินะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรามาซื้อปุ๊บเงินจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็เป็นภาคล่าสุดนะครับภาคนี้ นี่นะเดี๋ยวผมซื้อสัตว์ให้ดูนะครับ นี่ลูกสัตว์ นี่ นี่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  นี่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 คุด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 นะฮะ ก็เป็นเกมที่มันใช้ได้นะตอนเด็กๆนี่ผมเล่นบ่อยมากนะเกมนี้แล้วผมก็เคยคิดอยากโกงนะแต่โกงไม่ได้นะก็ หาทางโกงได้แล้วนะครับ โอเคเราอยากได้อะไรเราก็ซื้อชิตุ้ยเราก็ซื้อเลยนะครับ ซื้อได้จริงนะครับ เราซื้อได้จริงนะครับผมนี่ครับ เงินก็จะไม่เพิ่มก็จะไม่ลดนะครับก็จะอยู่เท่าเดิมนะครับ ครับ ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ทำไม่ได้เปิดเสียงเกมไว้นะครับ นี่นะเราสามารถหาสัตว์หาคู่หาอะไรให้ได้หมดเลยนะครับ คือใช้ได้หมดนะครับ นี่เราก็ขูดขูดขูดไข่ไปเลยนะครับ ยิ่งขูดเร็วมันยิ่งฟักไวนะครับ แกะออกมาแล้ว เราก็จะได้ลูกไดโนเสาร์แล้วนะครับ ทีนี้เราอยากได้ตัวอะไรเราก็ไปชี้อีกครับผม สมมุติผมอยากได้นี่ฉลาม ฉลามผมก็จะซื้อฉลามนะครับ ก็มาวางไว้เลย ตอนเด็กๆผมอยากเอ้ยผมชอบมากเลยเกมนี้นะพูดรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ นี่ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมขอเล่นคร่าวๆก่อนนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายครับผมเดี๋ยวต้องตกแต่งอะไรด้วยนะครับ นี่ร้านค้า อะไรนะ พาเลโอเทเรียม แป๊บหนึ่งนะ ลิง ตัวอะไรดีครับทุกคน เดี๋ยวผมจะข้ามไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย ไปไกลดิ จะข้ามไปก่อนนะครับ จะมาซื้อของเล่น นี่ของเล่น ของเล่นนี่ก็ นี่ภูเขาผีสิง ไดโนเสาร์สิงมากกว่าผมว่าภูเขาไดโนเสาร์สิง อะไรอีกดี นี่ไง ไจโรดรอป โอ้ลูกช้าง น่ารักจริงๆ ต่อไปก็ของตกแต่ง เดี๋ยวๆของตกแต่งนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ เราก็จะข้ามไปกัน เพื่อน เช่นอันนี้ครับผม อันนี้เราไม่มีใช่ไหมครับ คือเราไม่มีนะแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ แต่มันไม่มีนะ เราก็จะทำอย่างนี้ครับ เราก็จะไปหามาอันนึงนะครับ ซึ่งนั่นก็คือไปเยี่ยมเพื่อนนะครับ ไหนวะแม่งไปตรงไหนวะ โอ้ต้องถึงเวลหกจบแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเก็บพวกนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอเคนี่ครับผม ก็เป็นเกมที่สนุกจริงๆนะครับสำหรับ เอออะไรวะ ไหนว่ามินิเกม มันจะไปเล่นในนั้นยังไงอะ ลูกโอ๊ก อ๋อไม่ใช่ผลไม้นะเป็นลูกโอ๊ก นี่นะฮะ เฮ้ยมีลิงด้วยเหรอวะ อันนี้แล้วกัน มันจะมีอะไรอีกอะอันนึงอะที่มันเป็นอันนั้นอะ ของตกแต่งอะ ไหนวะ โอเคนะครับงั้นก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวเราเข้าสู่ขั้นตอนการโหลดเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ส่วนวิธีการโหลดนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็นี่ครับก็เข้า Google เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับนี่ครับ IceAgeVillage Mod APK นะฮะ ทีนี้ก็กดอันแรกเลยครับผมลิงก์แรกเลย พอกดลิงก์แรกเสร็จมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ใครที่เข้าลิงก์แรกแล้วไม่เป็นอย่างนี้ก็ดูชื่อลิงก์นะฮะ ห้า play ru ru นะนี่ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ จนเจอนี่ครับ เจอหนังสือพวกนี้นะนี่แล้วก็กดเข้าไปเลยนะกด กดตรงตัวหนังสือสีเขียวนะครับนี่ครับแล้วมันจะเข้ามาหน้านี้นะก็รอนะครับ ย้ำนะครับใครที่จะโหลดเกมนี้ต้องลบเกมเก่าออกก่อนนะครับ นี่ครับ กดดาวน์โหลดไปเลย พอกดโหลดไปแล้วมันก็จะให้รอนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะมีหน้านี้เด้งขึ้นมานะครับ ก็กดตกลงเลยครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะตัดไม่ต้องตัดแล้วเร็วอยู่แล้ว นี่ครับ มันมานะครับผม อีกห้าเมกนะฮะ หลังจากเสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดติดตั้งครับ โอเคครับ พอได้แล้วก็กดเปิดเลยครับ แล้วก็กด play นะครับ กด play ตรงนี้นะครับ กดตรงปุ่มขวาเนี่ยนะครับ แล้วผมจะมาสอนนะครับว่าทำยังไงนะให้ได้เงินแบบเมื่อกี้นะครับ โอเค อันนี้แล้วแต่คนนะฮะ อยากเปิดหรือไม่ก็แล้วแต่เดี๋ยวผมเปิดไปกัน เดี๋ยวปรับหน้าจอกัน โอเคนะฮะ เข้ามามันก็จะให้ใส่อายุอะไรของมันไปครับ เนี่ยครับ ให้ลงให้โหลด อะไรของมันไปก็รอไปครับผม เกมลอฟนะฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ทำไมเสียงไมค์มันดังจังวะเฮ้ย เราเล่นนะครับ เราเล่น ก็เบาอยู่นะครับ อันนี้ก็ใส่อายุนะฮะ แล้วแต่เราเลยนะครับ เราจะใส่เก้าสิบก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะ เดี๋ยวยอมรับไปก่อน เรากดข้ามไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เรากดออกแล้วกัน นี่นะ เห็นไหมครับ เงินเราจะปกติใช่ไหมครับ แล้วพอเรากดซื้อปุ๊บ กดตกลง เห็นไหมครับ เงินเราจะมาแล้วครับผม แล้วไอ้ลูกโอ๊กนี้นะฮะ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ทำอะไรก็ได้ครับที่มันใช้ลูกโอ๊กครับผม เช่นจะเร่งนะฮะ เร่งการผสมพันธุ์นะฮะ นี่ครับ หรือ level up ก็ได้นะครับ พอ level up อันนึงลูกโอ๊กก็จะมาแล้วนะครับ ก็ เอ่อ อะไรต่อ <coughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ก็ใครที่ดูจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ก็ใครอยากให้สอนโกงเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามหานะครับผมก็สวัสดีครับ